สวัสดีครับ สวัสดีพี่เพื่อนพี่ๆทุกคนนะครับ มาพบกับเมฆสาธุพระเครื่องอีกเช่นเคยนะพี่ๆ ยังไงฝากติดตามผลงานของผมทาง Facebook TikTok แล้วก็ YouTube กันด้วยนะครับอ่ะวันนี้เรามีพระเครื่องดีๆ อีกหนึ่งรุ่นจะมาแนะนำพี่ๆกันด้วยกันนะครับนะอ่ะวันนี้ผมมีพระเครื่องของหลวงปู่ดู่วัดสะแกมาแนะนำพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ถ้าจะกล่าวถึงหลวงปู่ดู่วัดสะแกเนี่ยพี่ๆหนึ่งพระนึกถึงพระเครื่องอะไรของท่านนะครับ ส่วนใหญ่ เอาเรียกได้ว่า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์จะเลือก นะนึกถึง เหรียญหลวงปู่ทวด เปิดโลก ปี สามสิบ นะครับ ที่เป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งลอยองค์นะเหรียญอันเนี้ยผมบอกพี่ๆให้นะครับ หลักแสนไปแล้ว นะครับอ่าบางคนนึกถึงเหนือพรหมนะเนื้อ พระเหนือพรหม เป็นรูปพระพรหมหลังด้านหลังก็จะเป็นกงจักรแล้วก็จะมีรอยจานดินสอหลวงปู่ นะครับซึ่งพระรุ่นนี้ผมบอกเลยนะว่าราคาไป น่าจะเกินเอื้อมสำหรับพี่ๆหลายๆท่านแล้ววันนี้จะดีกว่าไหมครับถ้าผมมีพระเครื่องหลวงปู่ดูอีกหนึ่งรุ่นมาแนะนำให้พี่ๆเพื่อนๆได้เช่าหากัน แล้วราคา ยังหลักพันอยู่ นะครับ อ่ะวันนี้เรามาดูกันนะครับว่าจะแนะนำพระเครื่องรุ่นไหน ให้ได้ชมได้เห็นกันอ่ะหยิบมาโชว์หน้ากล้องกันนิดหนึ่งนะครับนี่อันนี้ครับ อันนี้เป็นพระเนื้อดินหลวงปู่ดู่วัดสะแก นะครับ เป็นพระยุคต้นของท่านเพราะว่าจัดสร้างราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม โดยดำริของหลวงพ่อใหญ่ซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดสะแกณขณะนั้นได้มอบหมายให้หลวงปู่ดู่วัดสะแกเนี่ย จัดสร้างดูแลดำเนินการ จัดสร้างพระรุ่นนี้ให้สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ เนื้อหามวลสาร นะพูดถึงเนื้อหามวลสารของเขานะครับพี่ๆเนื้อหามวลสารของเขาเนี่ย จะมีดินเจ็ดท่า ข้าวเจ็ดนา ดินลังหมาล่าและก็ดินขุยปูนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะ สำหรับเนื้อหามวลสารเนี่ยนี่เป็นสุดยอดมวลสารแล้วนะครับแล้วได้รับการอธิษฐานจิตจากหลวงปู่ดู่วัดสะแก พี่ๆเพื่อนๆผมเคยได้ยินจากคนโบราณโบราณเขาบอกกันเลยนะครับว่า พระเครื่องนะครับพระเครื่องของหลวงปู่ดู่วัดสะแกนั้นน่ะ กันได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการกันภัยพิบัติ อุบัติเหตุคนปองร้ายโรคระบาด กันได้แม้กระทั่งรังสีนิวเคลียร์ นี่เป็นคำยืนยันจากคนโบราณและหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะ แล้วหลังจากนั้นก็มีการถ่ายทอด การสร้างพระมาสู่หลวงพ่อฤาษีลิงดำด้วยรวมถึงวิชานะ และณปัจจุบันนี้ ก็ได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ทั้งหมด ให้กับหลวงตาม้า นะ หลวงตาม้าก็ได้นำพระพิมพ์ของหลวงปู่ดูเนี่ยมาจัดสร้าง เพื่อแจกญาติโยมพุทธคุณที่ได้เฉกเช่นเดียวกันนะครับกับพระของหลวงปู่ดูวัดสะแกนะเอาเป็นว่าพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ นี่อ่ะมาดูกัน นะฮะ อ่ะเรามาดูพระเครื่องรุ่นนี้กันนะครับว่า น่าใช้น่าสะสมแค่ไหนนะฮะนี่ อันนี้เป็นพระพุทธเนื้อดินนะครับปางสมาธิ นะนี่ เนื้อหาความเก่าพี่ๆดูนะครับนี่ เหมาะสมเป็นพระยุคต้นเลย นะครับที่สำคัญคือราคาของพระเครื่ององค์นี้ยังไม่แพง เพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ไม่รู้นะ ว่าพระองค์นี้เป็นพระของใครที่ไหน มีโอกาสนะครับอย่าปล่อยให้หลุดมือไปนะพี่ๆทุกคนนะครับ นี่ อ่ะเรามาดูเนื้อหาความเก่ากันนิดนึงนะครับนี่ นี่ เดี๋ยวผมซูมออกก่อนแป๊บหนึ่งอ่าโอเคครับ เนี่ยพี่ๆดูเนื้อหาความเก่าเห็นไหม เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งอ่ะโอเค เอาให้ชัดไปเลย เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยพี่ๆดูความเก่าของเนื้อดินเนี่ย ตรงยุคเห็นไหมฮะ และที่สำคัญเนี่ยผมบอกให้นะถ้าเป็นพระยุคต้นของท่านน่ะน่าใช้ทุกรุ่นแหละนะครับ อ่ะ นะครับ โอเค วันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะสำหรับความรู้สาระดีๆแบบนี้นะครับยังไงกราบลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะครับฝากติดตามเมฆสาธุพระเครื่องทาง Facebook TikTok แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับวันนี้ไปลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเมฆสาธุพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ